ກອຍ ກອຍໃສ່ກ່ອນເນາະ.
ເອີເນາະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕາແຊບເນາະ. ນ້ຳມັນເລີ່ມແຫ້ງແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງໄຫຼຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມີແນວມາອ້າງ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ແນວບໍ່ໄດ້ກິນຕັ້ງແຕ່ປີກ່ອນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ປີກາຍນີ້. ພີ່ນ້ອງເຄີຍກິນຫຼືບໍ່? ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າກອຍເນາະ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າກລອຍ ພາສາລາວເອີ້ນວ່າກອຍເນາະ. ກອຍ ກອຍຂາວພີ່ນ້ອງ ຂາວຫຼືເຫຼືອງ ລັດຍັງບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ. ນີ້ເຫຼືອງບໍ? ອາດຈະເຫຼືອງຂາວປົນກັນ. ມື້ນີ້ລັດຊິມາເຮັດເມນູໜຶ້ງກອຍໃສ່ໝາກອຶ ແລ້ວກະໝາກພ້າວພີ່ນ້ອງ. ຢາກກິນ ຢາກກິນ ຈັກເປັນຫຍັງ ອາຍຸຊິຮອດ 30 ປີແລ້ວ ຢາກກິນແບບແນວແບບຜູ້ເຖົ້າເຂົາມັກຫັ້ນນະ. ເວົ້າອີ່ຫຼີນະ ຢາກອີ່ຫຼີ ເວລາເຫັນເຂົາເຈົ້າຂາຍກອຍແລ້ວຢາກ ຢາກ. ອັນນີ້ນະໂລລະປະມານ 55 ບາດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວຊິອອກນາກ່ອນ ໄປ ເອົາມາ ມາ ຮອດນາ ເອົາມັນໄປ. ໃຫ້ສາວແປເກາະເອົາຟືນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຊິດັງຟືນ ຈັ່ງໄດ້ກິນໄວ. ຢາກກິນມາປີໜຶ່ງແລ້ວ. ນີ້ ຄ່ະ. ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ. ພໍບໍ່ບັດນີ້? ຕໍ່ອີກບໍ່? ກໍໄວ້ເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຟືນ ດຽວຊິໄປດັງໄຟເນາະ ໄປ. ແຕ່ຢ່າງໜ້ອຍອີ່ແມ່ພາໄປຫາຟືນແບບນີ້ແຫຼະ. ກໍລົງໃສ່ຫົວໃສ່ກອງໄຟ. ອຶບ ອຶບ ວ້າວ ລົງມາເບິດງ່າ. ແປງຄືໄດ້ທັງໄມ້ດິບໄມ້ສຸກແລ້ວບັດນີ້. ໄມ້ຕາຍ ມັນໄມ້ສຸກ. ວ້າວ ສາວແປຫາຟືນພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດຊິເອົາເປັນເມຍເບິ່ງເດີ. ເອີ ແປມາແມ່ນອັນນະ ອີຫຍັງເກາະ ດ້ວງຈໍມັນ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນອີ່ຫຼີ. ເອີ ມີດ້ວງ. ເອີ ສຳພໍມັນນັ້ນຫັກລົງເດ້ນີ້ ດ້ວງ ດ້ວງອັນນີ້ກິນໄດ້.
ດ້ວງ ສະເພາະຈັ່ງອັນນັ້ນ.
ເອີ ສະເພາະມັນຫັກ ຄັນສາວແປບໍ່ຫັກລົງນີ້ ມັນກະຊິຫັກຖືກຫົວຄົນ ເພາະວ່າມັນເຈາະໄປເລື້ອຍໆ ແລ້ວໄມ້ມັນຊິຫັກ. ຄ່ອຍໆໜຶ່ງ ມັນອັນນັ້ນ ມັນອັນນັ້ນແລ້ວ.
ສະແດງວ່າຍັງມີຜູ້ໂຊກດີເຮົາກໍລົງມາ.
ກໍຊັ້ນລະມັນກະຫັກໃນເວລາຝົນລົມມາແຫຼະ ເພາະວ່າງ່າໄມ້ດ້ວງເຈາະ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຟືນພີ່ນ້ອງ ຄົນຫາຟືນນີ້ ດ້ວງ ໄກ່ມັກໆເລີຍ. ປ້າວ່າຫັ້ນເອົາໄວ້ດັງໄຟເນາະ ວ່າມັນຕາຍ.
เดี๋ยวสิดังไฟอยู่นี่พี่น้อง เปลี่ยนບ່ອນໃໝ່ ເພາະບ່ອນນີ້ເຢັນກວ່າอยู่เถียงนาอีก ว้าว ตกใส่หัวซะเนาะ อุ้ย ลืม ป๊าด ใจถึงอีหลีเนาะ สาวแปรเพิ่นหาฟืนนะพี่น้องเอ้ย ส่ำกับสิหาฟืนน่ะ อยู่คนอยู่ไฟ เกาะเสียงหึบหึบลงอยู่ เกาะดังฟืนติดง่าย แต่ว่าหม้อดำ ดังถ่านติดยาก แต่ว่าหม้อขาว ทางที่ดีก็คือดังฟืนดีกว่าเนาะ ได้กินไวพร้อม ไป หลังจากดังไฟติดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิตั้งเคียงไว้ก่อนเนาะ ตั้งเคียงไว้ เคียงต้องอยู่คู่กับไฟ ซั่นมันบ่มีคู่เคียง <laughs> ใส่เคียงดุๆ พี่น้อง จั่งมีคู่เคียง ไป ไปล้างกอยบัดนี้ ไปอีหลีแล้ว ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิล้างกอยก่อนบัดนี้ นี่กอยที่เฮาซื้อมา แถวบ้านเฮายังบ่มีพี่น้องเอ้ย มันยังอัน ถ้าฝนหากะตก อันนี้น่าจะมาแต่ทางอื่น กอยนี่นะเสี่ยงเด้พี่น้อง <laughs> คันเขาเจ้าเฮ็ดบ่จืด มันสิเมา ว่าเขาเจ้าอันน่าสิเฮ็ดให้มันจืดแล้วเขาเจ้าจั่งเอามาขาย ซั่นเขาเจ้าบ่กล้าเอามาขายดอก กะเมาก็บ่ได้คือเมาเห็ดดอก บ่ถึงขนาดแบบขาย <laughs> ป้าหลายดีเนาะ อุ๊ย ลงแล้ว งามเลยเขาเจ้าเฮ็ดนะ นี่พี่น้อง ซื้อมาจากตลาด เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อน เขาเฮ็ดอะไรคืองามแท้อันนี้
เป็นแผ่นคักเนาะ
สีเหลืองๆ นี่แซ่บพี่น้อง เป็นแผ่นคักอีหลี เบิ่งสิดม <laughs> กอยมันเหม็นแบบบูดๆ เขาเจ้าอบไว้ โอ้ อีแม่ไปขุดตะกี้พี่น้อง บ่แม่นสิได้กินง่ายๆ เด้ ขุดมาแล้วก็แช่น้ำ แช่น้ำก่อน แล้วก็เอาใส่ใบส้มกบ แล้วก็เหยียบ เหยียบ แล้วก็แช่น้ำ
เอาก้นแล้วก็เอาเคียงเต็ง
เออ เอาเคียงทับให้น้ำมันย่อยออก เฮาบ่ได้จื่อเด้ ตอนนี้แม่เฮ็ดกอยนะ เฮาน่ะ น่าจะประมาณส่ำบ่าวกรนี่ ส่ำนี้พี่น้อง ที่ขุดกับแม่ แม่ขุดมาแล้วกอยนะ เขาเจ้าว่า อันเฮาเอาหัวกอยทาหน้าแล้วก็หน้าสิขาว อีแม่ละทาหน้า โอ้ย หน้าเข้าผาเบิด กัดหน้าแดงเบิด เฮาสิล้างหลายๆ น้ำเด้อพี่น้องกอยนะ เพราะว่าเพื่อขี้ดินออก เพื่อความขาวงาม เฮาล้างหลายๆ น้ำไปนึ่งมันก็สิขาวงาม อีแม่ว่าได้ ส่วนหลายกะกอยนี่ มันเฮ็ดยากพี่น้อง เพราะว่ากอยนะมันสิมีความคัน คันเฮาเฮ็ดบ่เป็นมันก็สิเมา กินกะ รัฐเชื่อว่าพี่น้องที่นั่งเบิ่งอยู่ตอนนี้ อาจสิมีบ่ผู้ใดผู้หนึ่งก็อาจสิเคยเฮ็ดเนาะ กอยเฮ็ดกินเองหั้นนะ คอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้อง ข้อมูลเพิ่มเติม เพราะสาวรัฐเฮ็ดบ่เป็น ถ้ารัฐเฮ็ดกอยย้าน <laughs> บ่มีไผกล้ากินดอก <laughs> รัฐเองยังบ่กล้ากิน อีแม่ว่าคันมันจืดนะ กะปูกินแล้วแม่นมันจืด ส่วนหลายคันกะปูอันจับกระสอบนะ อีแม่เอาไปแช่ไว้ในหนอง แล้วก็สิเอาขึ้นมานึ่งกิน ไป เอาไปนึ่งบัดนี้
ใช่ไหม
นี่ข้างรถบ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิให้สองสาวซอยกันผ่าหมากอึพี่น้อง ผ่าติ ระวังมือเด้อ
ผ่าใหม่
ผ่าใหม่ อ๋อ ดีบางเนาะ
บางเลย
บ่หนาปานใด
หอม เอาบ่วงมาขูดเนาะ
หอมบ่
สิมันอยู่
อันไหนมันไว้ปลูกอีแม่วะ
เอ้ย เราอยากได้ในมันสิ
เอาบ่วงขูดก็ได้ คันอันผ่าอีกก็ได้ไป บ่วงอยู่หลังคา เอาไปเบิดเลย
เออ ซ้อนกันอยู่
มันอ่อนบ่แปะ มันสิมันอยู่บ่
เออ คืออ่อนแท้
เออ เหี่ยวไปแล้วพี่น้อง
ทีเดียวว่าแค่
โอ้ย บวบ
มือกันยังมือหัวมีดซอยกันยังได้
ออกมาเออกับขนวนมันนะ เวลาเฮาผ่าเฮ็ดแนวกินนะ เพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่ามันกินบ่ได้ <laughs> แต่ว่าหอมๆ แต่นี่นะ หอมอยากคือแบบกินได้อยู่จัง มันหวานมาแต่เนาะ
มันสิหวานเฮาว่ะ
ขนาดไม่กินเนาะ
หอมแบบ หอมกลิ่นคือวานิลานี่
คือมะพร้าว
ผ่าบ่ทันละผ่าพี่น้อง ผ่าหมากอึก่อน หมากอึน่ะต้องนึ่งพร้อมกับกอย
เออ นึ่งใส่กันเลยบ่
แม่น
ว่าได้สิบ่
ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง ผู้หนึ่งเฮ็ดกอย ผู้หนึ่งเฮ็ดหมากอึ ผู้หนึ่งผ่าหมากพร้าว แต่ว่าบ่เอานิ้วมือพี่น้องเอ้ย หมากอึที่น้องๆ เพิ่นผ่าไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาไปใส่นึ่งกอยเนาะ ไป เอาไปนึ่งพร้อมกับกอย
คือไผ่น้ำมัน ไผ่น้ำมัน
มันสิบ่เต็มซึ่งบ่นี่นะ ซึ่งก็หน่อยแท้
พอดี
สิแปลว่าเบิ่งมุมไกล พอดีเลย พอดีหรือบ่พอดี หมากอึนี่หลายกว่ากอย
เอาไว้นี่
ฮะ ไว้นึ่งนำเนาะ มันหลายโพด กอยใส่ก่อนพี่น้อง ป้าดหลายกอย ขาวงามเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาจะเอาเฮ็ดแนวใด คืองามเลย
สีงาม
เนาะ เป็นตากิน บ่ฮู้ว่าจักนาทีเด้อพี่น้อง เพราะว่าเวลาเรานึ่งแล้วค่ะมันสุกมันก็สิผุขึ้นมาเองแข็งๆนะ ตอนอุตุนตันคือเฮ็ดหูหนูแม่นคือกันเลย เพราะว่าที่กำหนดบ่ได้จักนาทีนะเพราะรัดบ่ได้ดังแก๊สเด้พี่น้อง ดังเตาฟืนแบบนี้เราต้องคุมไฟเองตลอด ถ้าเราดังแก๊สนะเราดังแก๊สเด้อเนาะถ้าเราใส่แก๊สเราสิรู้ว่าจักนาทีจักเวลาเพราะเราสิคุมไฟในมือเราแต่ว่านี่นะคันไฟถอยออกแล้วก็มันมอดแล้วก็ต้องได้ซุมใส่ใหม่ไปอัดไว้ก่อนบัดนี้โอเคทุกคนพ้อกันเนาะเราสิไปผ่ามะพร้าวแล้วก็ขูดมะพร้าวทาบัดนี้โอ้ฮ้อนขนาดสิลูกสิได้กินอยู่บ่พี่น้อง <laughs> คันฟ้าหมอรุดคันฟ้าวีรุดบ่แห้งไปได้กินอยู่ดอกวันนี้ตะกี้น่ะควันแห้งขนาดเลย
อันนี้ยันแต่ไม่เหมาะแล้วนะ
ไปผ่าของพร้าวกันวันนี้คือสิพดอยู่ดอกเคาะเลยเนาะหนึ่งสองสามสลัดใจบ่ถึง <laughs> หน้าผากแล้วสิแตกกันผ่าดอนผ่าใหม่งามๆแตกแล้ว โอ้
กาบังละพาด
ว้าได้ยินเสียงอยู่พี่น้อง
เอาผ่า
น้ำมันคือบ่เหี่ยซะเลย
นี่
ออกแล้วตอนยังน้อยนะอยากเห็นเขาผ่ามะพร้าวนะแต่ว่าพอจังอันเคาะน้ำมันออกจากแล้วนะมะพร้าวน่ะอยู่ในขี้ดินสิออกอยู่นี่
กินไม่ถึง
กินก่อน
กินได้ถ้วยอ่ะ
กินเผื่อก่อนเนาะ
กินน้ำมัน
คือกินน้ำในไหนาเนี่ยบ่หวานบ่จางบ่เค็มบ่หยังเลยพี่น้องบ่แซ่บได้เรื่องขนาดเนาะฟ้าเบียร์นี่เบิ่งพี่น้องเว้ยขูดตัดบ่ได้พี่น้อง มาเบิ่งกระต่ายสองตัวขูดมะพร้าวขูดแข่งกันโอ้ไว้สิได้หลายกว่ากัน
โอ้ยจะเบิดเลยกัดกัดกัดเยอะแล้ว
ได้หลายแล้วพี่น้อง โอ้ คือสิพอแล้วเนาะ สิบ่เอากระโปรงมันไว้เลยบ่ลอย เดี๋ยวจะมาเช็คเบิ่งกอยก่อนเนาะ หลังจากนึ่งได้ประมาณฮอดแหละ 15 นาที
กายแล้ว20 นาที
ป๊าด เป็นตาแซ่บอีหลี
27 นาทีแล้วเนี่ย
27แล้ว สลอยตั้งเวลาข้างในหมด เออน่ะสุกแล้ว เออน่ะสุกแล้วพี่น้อง แต่ว่ากอยนี่หนอดบ่ฮู้ว่าสุกหรือบ่ แต่เบิ่งจากสีสันแล้วนะ น้ำลายเหี่ยแล้วพี่น้อง แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาไขเบิ่งอีกรอบที่สอง เอามาเบิ่ง มาเบิ่งตากล้อง นี่ฮอดเวลาปรุงแล้วพี่น้อง อีแม่เพิ่นมาเบิ่งให้แล้วเพิ่นว่าปรุงได้โลดเพิ่นว่า จั่งใดก็ขอชิมก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าด ตอนกอยแหมเป็นตาแซ่บแรงอีหลี คันล้างบ่ร้อนมันอยากแยะเด้อพี่น้อง อีพ่อได้กล่าวไว้ <laughs> กะปรุงเลยบัดนี้ มันมีสองชั้นเนาะหม้อก็ได้ ชั้นประถมกับชั้นมัธยมแฮ่ ชั้น ม.ปลาย โอ้ย เอาไปบ่ไกลดอกพี่น้องมันร้อน เบิ่งสิดึงเอาแต่หม้อตัวนี้ นี่ได้แล้ว ป้าจะแม่นลำไผ่ไหมหมอ ไปเถียงนาเฮาบัด อีแม่เอางัวมากินห้ำแซ่บอีหลีพี่น้องไอ้กอยนะบ่ต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวก็แซ่บ ยังรีวิวอยู่ได้เดี๋ยวนี้ แม่กอยงัวมันกินได้อยู่ แล้วโชว์ใหม่กันของแซ่บพี่น้องเอ้ยที่เราได้มาพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาน้ำตาลกับมะพร้าวใส่กันเนาะ
แต่ว่าข้าวเหนียวนั้นมันขาวเหลืองหลาย
ก้อยข้าวเจ้านะงาม
อืม
ลูกเราบอกว่าก้อยข้าวเจ้านะบ่งามก้อยข้าวเหนียวนะงาม
อืม
อีแม่ว่าคือบ่ลอกกาบมัน อีแม่ว่าคันลอกกาบมันอื้อแล้วมันบ่มันเราก็เลยบ่กล้าลอก
บ่คันทำบ่ได้คาราบ่เลาะก็ได้คันทำได้คาราเลาะข้าวก้อนข้าวมันบ่ไป
ฮ้อน นี่เนื้อมักอื้อปาดอันนี้อันเฮาสิเฮ็ดอันมักอื้อขะล่นใส่กับกอยนะพี่น้องแล้วตัวหนึ่งเฮาสิบ่ได้ขะล่นเฮาสิเอาแต่มะพร้าวใส่กับน้ำตาล นี่สองสูตรอยู่ร่วมกัน เอาไว้สลอย กินลีนี่มักอื้ออันนั้นกันกาบมันล้างยากพี่น้องเอ้ย
มัน
หากะฮู้ว่าน้องๆเขามักของหวาน ใส่หลายอยู่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายๆก็ลวกมือพี่น้องมันร้อน มาขลนใส่กันก่อน เอาน้ำตาลใส่น้ำเนาะ อันนี้สูตรหวานพี่น้อง คันอยากได้หวานหลายๆก็ใส่หลายๆ ความจริงแล้วคันเราใส่ถุงยางเอาขลนใส่มือง่ายกว่า แต่ว่าบ่มีถุงยางก็เลยเอาบ่วง ลนเอาโอ้มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ เรื่องงามมื้อนี้
มันนอนเลยเมื่อมันนอนหน้าเลยแบบ
ไผแม่
มันมองก้อยแล้วเมืองเลย นอนอยู่เพียนั่นเพียนี่เพียเพียอะไร
สิแซ่บอยู่บ่พี่น้องกอยมื้อนี้นะอีแม่นะย้านเมา
เมื่อมันกิน แต่ก็เห็ดจืดจังว่าเขาจะเห็ดคาเฟ่จะเอามาขาย
ซิมก่อน หวานส่ำนี้พอเนาะ บ่ได้มักหวานปานใดบ่
เออกวานมันไงมัน
ฮะ
เออกวานเรา
เขาก็เลยทำอย่าง
แม่น
เออเนาะ
นี่พี่น้องจะแซ่บเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่ากอยกอยหยังก็แม่เฮาอั่นใส่กับมะอึ
ก้อยกินแทนเขาป่วยแม่ยังเลี้ยงอยู่โอ้โห
มาเด้อพี่น้องมาเด้ อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ จะหอนยามกินแล้วพี่น้อง ใส่ลองสลีแกดู อากู ข้างนั้นได้มีในมันอยู่
แถว
ประมาณมักกะลีประมาณ70
เออมีอยู่
มันก็มีอะไรอย่าง
ปีประมาณ
70 ปี
โอ้ไกลอยู่จัง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ใจบ่ได้
ไอ้โง่กิน
เจ้าแปรเพิ่นมักของหวาน
เฮ็ดคำลง
มาแม่แม่ขึ้นมาเริ่มไหม
มีทรายมะพร้าวเพราะ
ปลูกมาว่าที่บ้าน
มัน
ยังมี
ปาดคำใหญ่อีหลีสาวลอย
อืม
แซ่บบ่
แบบ
ตัวนี้แซ่บกว่าตัวนั้นมาจาก
ว่ามันเคยแล่นอยู่
ยำน้ำจนบ่ทัน
แล้วมันมา
พี่น้องสลัดนะบ่ซิมก็ได้ ความเพิ่นบ่มักของหวาน ป้า คำใหญ่และแค้นเด้อ
กินบ่เบิด
ก้อยยังคือข้าวเหนียวเนี่ย เด้
แล้วมันกินน้ำอะไรแซ่บ
แค่ตุ๋ยเนาะยะ
มะพร้าวติดศพซะแปติดศพปลายศพ ติดปลายศพมะพร้าว ให้แม่ชิมก่อนเขาคือบ่กินตัวเขาใส่มะพร้าวพี่น้องตัวมะอื้อแสดงว่าแซ่บกว่าแน่นอน
อยากกิน
แซ่บบ่แม่
แซ่บหวาน
เห็นแต่อีแม่นยามมันบุญห่อข้าวแล้วอีแม่น่ะเอาลงวัดพี่น้องเฮาน่ะบ่ฮู้ว่าแซ่บเพราะว่าเฮาบ่เคยชิมจักเทื่อ
มันกิน
ตัวไหนชิม
เป็นอะไรวะ
ตัวนั้นบ่หวานดอก แซ่บอยู่
แซ่บคนละอย่าง
คนละอย่าง
แซ่บมัน
สาวแปรกินหลายกว่าหมู่
บ่กินเนาะ
มาเด้อพี่น้องมากินกอยนำกัน
ไปเอา
มายันเมา
กอยนะพี่น้อง นุ่มนุ่มความแตกต่างจากเขาคือมันนุ่ม หอมหอม
กินของจามข้าว
กินง่าย แต่ว่าเราใส่มะพร้าวกับมะอื้อนะมะพร้าวมันสิมันแล้วก็หอมมะอื้อน่ะก็มันพี่น้องมันแบบนุ่ม มันนุ่มๆอะแหละมันเข้ากันมันลงโตแฮงทุกคน ว่าจะแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยอีพ่อน่ะปีนเตียงขึ้น
กินขึ้นเช้าเที่ยงกิน
พี่น้องกินก่อน
<laughs> มาเด้อพี่น้องกินกอย คนสมัยตะกี้นะอีแม่ว่า
บ่เอิ้นมันอยากแฮง
สมัยตะกี้หรือสมัยอีแม่บ่แม่แต่รุ่นอีพ่อกับอีแม่น่ะบ่มีข้าวกินนะ
เรื่องแต่ข้าวพ่อแม่เฮาไปแล้ว
ขุดกอยมานึ่งกินแทนข้าวพี่น้องเอ้ย
เม็ดข้าวแล้วก็กินก้อย
แต่ว่ากอยนี่กินแล้วความรู้สึกก็คือเรากินข้าวเหนียวเนาะคล้ายๆกันเลย
บ่คันม่วนเลย
แต่ลัดว่ามันแซ่บกว่าข้าวเด้
อืม
<laughs> แซ่บกว่าข้าว
แต่คนมือเขาบ่ได้ใช้นั่นแหละกินแล้วเขาบ่มีเงินซื้อเขากินแต่ก้อยละ
มันบ่มีเครื่องประกอบ
กินก้อยซื่อๆ
อืม
หนึ่งมาแล้วก็ปั้นกินกัด
แต่สำหรับลัดว่ากอยซื่อๆก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
เขาเหมือนเข้าใจทุกอย่างมันก็เลยแซ่บแซ่บกว่าเก่า
แม่นเพราะว่าซุมื้อนี้เขามีข้าวกินเนาะ
อืม
สามารถเลือกได้ว่ากินแบบใดแบบใด
อาจีนะคะหนึ่งนะคะปั้นกินเนาะ
อืม
ปั้นปั้นแล้วเขากัดกินแทนเขา
เออ
กินกับป่นกบ
มือ
มันก็บ่
มัน
กินกอยกับป่นกบ
มันมีเขา
เออ
อืมไม่ได้นั่นแล้วแต่มันมีเขา อันนี้ว่าเขากินลิ้นอันนี้มันไม่ได้กินกับเขา
อืม แต่ซุมเจ้าตั้งจักปีอะแม่มันอึดข้าวเนาะ
น้อย
อืมน้ำนุ่งส่งเสือครับ
บ่ได้นุ่งทรงเสื้อ
อืมแม่ต้มเขาไปใส่ไปแดกให้กิน
ต้มข้าวให้กิน
อืมต้มเขาใส่ไปแดกให้กิน แล้วว่าบ่ให้กินผู้ใหญ่ให้กินแต่ผู้น้อยแล้วจานบ่พอกันกิน
อืม เออ
อยากแล้วแม่มึง
แหนะกอยได้สักเฮ็ดจั่งใดคือได้กินซะไปขุดเอาบ่
ก้อยกับแม่เป็นคน
อืม
ไปเพื่อจะได้กินหกมื้อ
มาเผื่อมันสิจืดนะเออใช้เวลา 6มื้อเนาะ
อืมมันจะเกิดแต่กระชามมื้อ เหยียบกระชามมื้อ มันหกมื้อ
อืม ได้กินได้สักกลุ่มจักมื้อสักกอยอัน6มื้อน่ะ
มันก็เฮ็ดบ่ได้หลายอืมมันก็บ่มีแรงเหยียบมันก็เมื่อย
อืม อืม
ได้หาบเงินก็มาเฮ็ด หากระตานี่นะ
เอาไปกินกับป่นกบอีพ่อว่าเป็นหยังคืออึดข้าวซะแม่
คนจะคือจัก มันบ่มีรถบ่มีราง
บ่ได้เฮ็ดนา
ฮะ
บ่มีเวลาเฮ็ดนา
มีคนนาหากบ่เลยชอบเอาข้าว
เอ้ย
พวกยังไงก็
มันเป็นหยังคะพ่อ
พวกปฏิการบ่
มัน ย้านสงคราม
เออย้านสงครามอีพ่อว่า
เขาให้มาแต่4 โมงให้มา8 โมง
ไปมาจงกัน ยกกันบุรีรัมย์นะ
จักปีแล้วพ่อแต่จักปีขึ้นหลัง
เขาก็ฮอดประมาณเขาก็ฮอด77 76 77
อืม
เออ ย้านสงครามแหละแบบบ่ได้เฮ็ดนาเนาะลี้อยู่
เขาให้มาตะเวนมาตะเวน
บ่
ก็เลย
เออ
มีเวลา
ดำนาจะดำตอนใด
ให้เฮ็ดนาต้อง
อืม
อืม แล้วก็นึ่งกอยกินก็ยังมีเวลาไปขุดกอยอยู่เนาะ
อืม
เพราะแม่นเฮาซุมื้อย้านตายเบิดอยู่ย้าน
มีผู้บ้าน
ฮะ
มีเวลาเฮ็ดนา นาผู้ใดนาแคมบ้านน่ะก็บ่เขา
เออ
มัน นาโคกมา
คืออีแม่เนี่ยหน้าไกลบ้านมาแม่
ไปบะ
โอ้
เพื่อมาหาหน้าจากเพนย่างมาที่รถ
แต่อีแม่ยังน้อยพี่น้องตะกี้น่ะอยู่บ้านทางนี้เด้ทุกคน
หาหน่อย มาจากหน่อยเขาก็ให้เมื่อ
บ้านโนนสมบูรณ์
3 โมง 4 โมงก็ให้เมื่อ
ย่างมาหอนนาประมาณจากหลัก3 หลักหัวจ้ะ
โอ้
3 กิโลบ่หรือ4บ่พอ จากบ้านโนนสมบูรณ์มาบ้านเฮาจากกิโล
6-7 หลัก
3 โมง
6-7 กิโล <laughs> บาด เห็นนี่แม่เล่าแต่ยังน้อยนะพี่น้องเป็นตาฟังคือหยังได้ออกมาหน้าแล้วเอื้อยเมื่อป้าน่ะไหเลย
หาย
ย่านเพราะว่าหน้าอยู่ไกลบ้าน7
อ๋อหายเลย
กิโลพู้น
นอน
จบถ่ายโดยบอกอกับลูกสาวพี่น้องเพิ่นมานำหลัง
บายดี
<laughs> มื้ออื่นจังสิไปส่งสการแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องมื้อนี้อีแม่ไป
มาส่งยาพอแล้วก็เลยมาแวะเอารถเลย
มาแวะรถเฮาเอารถมาไว้ให้อยู่หน้าบ่มีคนอยู่บ้านพี่น้อง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆให้พี่น้องมากินน้ำ ยังหลายอยู่พี่น้องกินบ่เบิดเนาะแซ่บดีเลยทุกคนสำหรับผู้ที่ว่ามักของหวานหลัดว่ามันลงโตโดยเฉพาะ
เฮ็ดเป็นตะกินเลย
ใส่กับมังอือเนาะโอเคพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย เบิ่งเซาแปะหย่อยให้ร้านกินมังอือนะมุมกลับมุมกลับ
หยวกกันเอากันเอาหลาน